ค่ะ
น้องหมาคราวนี้ไม่ได้ขาลอยหรอกมากับคู่ขาอย่างน้องแมว
อืม
เฮ้ยมันอยู่กันได้เหรอ
โอ๊ย
บางบ้านเนี่ยเข้ากันได้บางบ้านเข้ากันไม่ได้นะคะไปดูคู่นี้ดีกว่านะคะว่ามันเนี่ยอยู่กันแบบสงบศึกกันได้ยังไง
ใช่ อืม
นี่ไปไงนั่งนิ่งตัวชิดติดกันหัว
โอ้โฮ
คือ
แทบจะติดกันแล้วด้วยเนี่ย
ที่ว่างเยอะนะคะ
นี่มัน
แต่นั่งเบียดกันอยู่
ค่ะ
สองตัว
นั่นดิ
เหตุมันเป็นเพราะว่าอากาศหนาว
เออ
อ๋อ
ก็เลยต้องมานั่งผิงไฟใกล้ๆกันเพิ่มความอบอุ่นซะหน่อย
ค่ะ
อืม
คุณลืมบรรยากาศหมาแมววิ่งไล่จับกันได้เลย
อืม
ใช่ไหม
นะคะเป็นภาพที่เรียกว่าสมานฉันท์กันได้ภายในบ้าน
ครับ
สงบศึกกันก่อนแล้วกันอากาศมันหนาว
ค่ะอืม
แบบนี้ขออยู่ใกล้ให้ไออุ่นมันปะทะใส่กัน
อืม
อืม
พออากาศปกติค่อยมาว่ากันใหม่
จ้ะ
เออ
ค่ะก็อีกอีกภาพหนึ่งที่มาฝากกันน่ารักน่ารักแต่ดิฉันเชื่อนะว่าบ้านไหนที่เลี้ยงหมากับแมวไว้ด้วยกันตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
อืม
ยังไงมันก็คุ้นกันสนิทกันรัก
มันรักกัน
อืม
กันนะคะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันหรอกนะคะก็น่ารักดีนะ
อืม อะ
บ้านดิฉันนี่แมวตบหมาด้วยนะ
แมวตบหมา
แมวมันชอบตะปบไง
ใช
เอ่อ หมาตัวเล็กก็ดิ
หมายอมไหมหมายอมไหม
ฮะ
หมายอม
หมาวิ่งหนีไปเลย
<laughs> แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกัน
จ้า
ใช่
ว่ากันไปนะ